เรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม วันนี้teacher จะมาสอนเรื่องฟังก์ชันไซน์แล้วก็ฟังก์ชันโคไซน์นะคะ เราไปดูกันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาวงกลมหนึ่งหน่วย โดยที่ให้ pxy เป็นจุดใด ๆ บนเส้นรอบวงกลมหนึ่งหน่วย ลาก PA ตั้งฉากกับแกน x ที่จุด A นะคะ จากรูปจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก OAP ซึ่งเมื่อนำมาเขียนเป็นอัตราส่วนตรีโกณมิติจะได้ดังนี้ค่ะ ไซน์เซตาเท่ากับ PA ส่วนด้วย OP นะคะ มีค่าเท่ากับ y แล้วก็ cos เซตาเท่ากับ OA ส่วนด้วย OP มีค่าเท่ากับ x PA ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาตั้งฉากกับแกน y นะคะ เราเลยให้เขาเป็น y ส่วน OA เขาอยู่บนแกน x เราก็ ขออภัยค่ะ PA เนื่องจากว่าเขาขนานกับแกน y นะคะ เราก็เลยให้เขาเป็น y ส่วน OA เขาอยู่บนแกน x เราก็ให้เขาเป็น x นะคะ ส่วน OP เขาเป็นรัศมีค่ะ ซึ่งรัศมีวงกลมหนึ่งหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ นั่นคือ x ของเรามีค่าเท่ากับ cos เซตาและก็ y มีค่าเท่ากับ sin เซตาค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตัวหน้าของคู่อันดับ x คือค่า cos ส่วนตัวหลังของคู่อันดับ y ก็คือค่า sin กล่าวคือจุดบนเส้นรอบวงกลมหนึ่งหน่วยเป็นค่าของ cos เซตากับ sin เซตาค่ะ ดูรูปนะคะ ดังรูปนี้เลย ต่อไปนะคะ จากลักษณะการกำหนดจุดบนเส้นรอบวงกลมหนึ่งหน่วย พบว่าทุกครั้งที่มีการกำหนดค่าเซตาจะหาจุด xy ซึ่งเป็นจุดปลายของส่วนโค้ง ที่วัดตามแนวเส้นรอบวง โดยมีจุดเริ่มต้นที่ 1 0 ให้ยาวเซตาได้เพียงจุดเดียวเสมอ กล่าวก็คือแต่ละค่าของเซตาจะทำให้เกิดค่า x เพียง 1 ค่า และค่า y เพียง 1 ค่าค่ะ จากความรู้ดังกล่าวนะคะ เราสามารถนำมาสร้างฟังก์ชันไซน์แล้วก็ฟังก์ชันโคไซน์ได้ตามบทนิยามต่อไปนี้ค่ะ บทนิยามของฟังก์ชันไซน์หมายถึงฟังก์ชันจาก r ไป r นะคะ ซึ่งนิยามว่าไซน์มีสมาชิกซึ่งประกอบไปด้วยคู่อันดับเซตา y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ฟังก์ชันเซตาเท่ากับ y ถ้าคู่อันดับเซตา y อยู่ในไซน์แล้วจะเขียนว่า y เท่ากับไซน์เซตาหรือ y เท่ากับไซน์เซตาไซน์ตัวแรกนะคะจะมี e เสมอ แต่ว่าเราจะนิยมเขียนกันแบบตัวสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็คือไม่มี e บทนิยามของฟังก์ชันโคไซน์นะคะ ก็หมายถึงฟังก์ชัน g จาก r ไป r ซึ่งนิยามว่าโคไซน์มีสมาชิกซึ่งประกอบไปด้วยคู่อันดับ x เซตาอยู่ใน r คูณ r โดยที่ g เซตามีค่าเท่ากับ x ค่ะ ถ้าคู่อันดับ x เซตาอยู่ในโคไซน์แล้วจะเขียนว่า x เท่ากับโคไซน์เซตาหรือ x เท่ากับ cos เซตาก็ได้ค่ะ เนื่องจาก p เซตาเท่ากับ p ของเซตาบวก 2n พายเมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม แสดงว่ามีจำนวนจริงมากมายที่ไม่เท่ากัน แต่ให้จุดปลายส่วนโค้งเป็นจุดเดียวกัน ดังนั้นฟังก์ชันไซน์แล้วก็ฟังก์ชันโคไซน์ไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะคะ อันนี้จำสูตรไว้ด้วยนะคะ ดูรูปตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน เช่น เราให้เซตา1เท่ากับพายส่วน2และเซตา2เท่ากับ5พายส่วน2เราจะมาหากันนะคะว่าพายส่วน2กับ5พายส่วน2เขาอยู่ บนคู่อันดับอะไรนะคะ อันดับแรกเราให้ p เซตา1เท่ากับ p เซตาบวก 2n พายนะคะ อันนี้คือสูตร แล้วเราก็เอาตัวเซตาของเราที่เราต้องการจะหาค่ะ เข้าไปแทนในสูตรได้เลย ก็จะได้ p ของพายส่วน2บวกกับ2คูณ1พายนะคะ n ก็คือตัวที่ห้อยเซตานั่นเอง คราวนี้เมื่อเราหาเรียบร้อยแล้วอะไรที่เราคูณกันได้เราก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้ p ของพายส่วน2บวกกับ2พายนะคะ จะมีค่าเท่ากับคู่อันดับ0 1คู่อันดับ0 1มาได้ยังไงอะ ทุกคนเห็นวงกลม1หน่วยใช่ไหมคะ วงกลม1รอบจะมีค่าเท่ากับ2พาย ถ้าเราไปตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับพายส่วน2แล้วถ้าขยับมาอีกนิดนึงก็จะมีค่าเท่ากับพาย ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงจะได้เป็น3พายส่วน2แล้วก็ไปจนครบ1รอบจะเป็น2พายนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวแรกค่ะ ถ้าไม่อยากให้งงนะคะ ให้ขยับไปตัวที่ยังไม่ใช่ส่วนก่อน อันนี้เนื่องจากเป็นบวกนะคะ เวลาเราจะหาระยะเนี่ยค่ะ เราจะต้องเดินไปตามที่เขากำหนดให้ เราลองดูนะคะ เริ่มจากตัว2พายของเราก่อน2พายเราก็เดินไปให้ถึง2พายค่ะ รอบที่1เดินไปให้ถึง2พาย ปึ๊บอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น2พายของเราจะอยู่บนคู่อันดับ1 0แต่คราวนี้เมื่อเขาเดิน2พายแล้วแต่ยังมีพายส่วน2อยู่ เราก็จะต้องเดินไปอีกพายส่วน2ค่ะ นี่ค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นคู่อันดับของ0กับ1นะคะ ไม่งงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดู อีกอันหนึ่งก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ มันค่อนข้างจะช้านิดนึง p เซตา2เท่ากับ p อันนี้เราก็แทนเข้าไปเหมือนกันค่ะ5พายส่วน2บวกกับ2คูณ2พาย อันนี้ n เราเปลี่ยนแล้วนะคะ n เป็น2แล้วนะ ก็จะได้ p 5พายส่วน2เนื่องจากว่าเรามีแค่3พายส่วน2เยอะที่สุดแล้ว ดังนั้นเราจะต้องแยก5พายส่วน2ออกจากกันก่อนค่ะ5พายส่วน2แยกออกมาเราจะใช้วิธีการคล้ายๆเหมือนการหารค่ะ2หารด้วย5พายก็จะเป็น2พายแล้วก็จะเหลือเศษพายถูกไหมคะ ดังนั้นมันจะเป็น2พายบวกด้วยพายส่วน2เราลองตีย้อนกลับไปค่ะ ถ้าเราเอา2พายบวกด้วยพายส่วน2เนี่ยทำส่วนให้เท่ากันก็จะเป็น4พายส่วน2บวกพายส่วน2ก็จะเป็น5พายส่วน2นะคะ แล้วเราก็เดินไปเลยค่ะ ไปตอนแรกไปที่ เต็มก่อนนะคะ เนื่องจากว่าทุกตัวเป็นบวกเราถอดวงเล็บได้ปกติเลยค่ะ เราก็ไปที่2พายก่อนเลย2พายอ่ะเดินไป1รอบ2พายอ่ะพอเราเดินไป2พายใช่ไหมคะ เราก็เดินไปอีก4พายค่ะ อันนี้พาย2พาย แล้วก็3พาย แล้วก็เดินไปอีกเป็น4พายค่ะ ดังนั้น4พายของเราจะอยู่ที่1กับ0นะคะคู่อันดับ1 0แล้วเรายังมีตัวเศษอีกค่ะ ก็คือพายส่วน2ก็เดินไปอีกพายส่วน2ค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นคู่อันดับของ0กับ1ค่ะ อันนี้ไม่งงกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยตรงไหนทักมาถาม teacher ได้เลยนะคะ ดังนั้นไซน์เซตา1มีค่าเท่ากับ1และไซน์เซตา2มีค่าเท่ากับ1ค่ะ เราก็ดูที่ คู่อันดับ x y นะคะ ต่อไป cos เซตา1มีค่าเท่ากับ0และ cos เซตา2ก็มีค่าเท่ากับ0ค่ะ จากสมการวงกลม1หน่วย x กำลัง2บวก y กำลัง2มีค่าเท่ากับ1 y ของเรามีค่าเท่ากับ sin เซตาและ x มีค่าเท่ากับ cos เซตาจะได้ความสัมพันธ์ของ sin เซตาและ cos เซตาเป็น cos เซตากำลังสองบวกกับ sin เซตากำลังสองมีค่าเท่ากับ1นะคะ ดังนั้น cos กำลังสองเซตาบวกกับ sin กำลังสองเซตาก็มีค่าเท่ากับ1เมื่อเซตาเป็นจำนวนจริงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว teacher จะฝากไฟล์แบบฝึกหัดลงไปใน classroom นะคะ อย่าลืมทำกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ